ทนรอพี่บ้างจะหาทางแม้ ไป ให้ เห็นใจ คนหำคิว โค จอบลอยเสียงบาน รอบนาเดินองเมียเอ๋เจอกันไหม อามเอ๋ ถึงบอกเป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นรักกันเด้นอ งามเอ๋
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกรสามหนึ่งห้าหนึ่ง สามเก้าห้าหนึ่งนะครับขยับรถด้วยนะครับ สามเก้าห้าหนึ่งพิษณุโลกนะครับช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
หมอลำเสีย ถึงใส่คนที่เมียอย่าปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสมัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเขาห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องยาให้สัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักช้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เหตุไหนพี่ก็ยังคิดเศร้าเหตุไหนพี่ก็ยังคิดเศร้าต้องใจขาดใจคอยหัวใจคอยขอเวลาพี่บางข้างน้องกระโดดขอพี่รอยราวที่ย้อนสาวไทยไม่แปลใจ ที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแก้วชื่นชมแล้วจนรักไม่ชา หากคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกที่ความคืนกู ยังรักอยู่แล้วก็ยังห่วงเอง ความเธอหลับเธอไปในลำลมที่เราถึงแค่ไอ้ห้องทางก็อยากหาหัวใจส้มที่ตัวห้องจะเป็นไม่คนที่ใด วันใดถ้าโอกาสดี ที่จะรีบไปทันใด กอดความโลกที่ชื่นใจตำแหน่งอะไรบอกเมียที่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัวเอาบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ ขอบคุณครับ เป็นจังไหนที่มาเป็นพี่อายเป็นจังไหนที่มาเป็นพี่อายมาบังมาขออยู่บนเด้อคือหน่อยใจอายแน่นอนพี่ก็รอมารอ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 พี่ก็รอที่ชอบไปรอมา ตาหวานถูกแฟนเศร้า ขอเสียงคนมาท่านมีผัวนะจ๊ะ ป้าคนโสดที่ไหนกันนะไม่ชี้เลยแหม คุณรักกันเราแชร์ดีครับ เงินนกในเด้อยับเธอมีแหง ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยที่บ้านแพงครับขอบคุณพี่โซ ก็เป็นตัวเป็นเสียงใช้ทั้งพูดสาวห้องสีขอเรื่องหอต้องไปในงานมันยังสักการสันหลังบ้านยังไอ้สักโคตรองค์สถิติเส้นของเงินแต่ละน้อง เอาคนที่เอาคนที่ยอยังบอกเอายอแต่แต่ที่เห็นกันลูกเราอยากให้คนบาดใจ ไปสักมันเอาเดียวเสนอสักไปถึงสวรรค์สักใจกันไอในเรื่องยังเคยแหงที่ตอนไอ ยังเธอกอดกันกับเขา ที่เคยก็เศร้ากอดแอ เดินอาย ยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เดินเสืออายเบาเบา เด้ยังเธอมีแหง ใจต้องมันจะบ้างบางทีเรื่องของเบื่อมันจะได้แพ้ และตายพอหนาหน้าตาพอวันมันหลังคนเอโมมียังเเราใจที่กับเจ้าบ้าเขามาแต่ง เป็นละต้องติดกระชากกับแดงติดต้องเข้าซอดแป้งแต่เป็นแสลงใจ จะมีแค่แสดงนี้อย่าลืมไอ้ใดเป็นสวรรค์สั่งใดเป็นไอเนี่ยเด้อยกเธอที่แห่งที่งอนอายเด้อยังเธอกอดกันกับเขา ให้กินหอดแฟนเราที่เคย เงินนกเด้อยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่อไอ้เบาเบา เด้อยังเธอมีแห่ เยี่ยมแม่เยี่ยม ยังไม่เมาขอเสียงเลยจ้า มันอายเด้อยังเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเขา ที่เคยกอดเศร้ากอดแรง เดินอายเด้อ ยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เด้อยังเธอมีแห่ง สภาพกันหน้าตากันล้อมันหลังก็บังใจน้องมันจะบ้าบางเงินของมันจะแหวน แต่ไอ้คนหนาหน้าตาพอพันวันหลังก็ยังบ่มีอยากให้เราคนสนิทกับเจ้าบ้าเขาก็ติดกระชากกับแฟนกินตับเราต้องสอนกินแล้วจะเป็นแสลงใจ สักทีดีให้เสียแบบนี้อย่าลืมไอ้ใดกินสวรรค์สั้นในเงินไอ้เนี่ยเธอยกเธอที่แห่งกินวันไอ้เด้อยังเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดผู้บ่าวเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เกิดอายเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสืออายเบาๆเด้อยามเธอมีแห่ เอิ้นเสือนกเบาๆ เอาบอกพิเศษให้แม่ห้างหนาเวทีครับ หนึ่งใจจังมาเจอแม่ห้างกับมาจ้าทิ้งจางจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางมาจ้าทิ้งจางหล่อนนั้นนะอายุเอาแค่มีเสน่ห์น้องสองคนเรื่องดีที่ต้องรอก็ปล่อยให้น้องมาเล่นกัน ก็ปล่อยให้น้องมาเล่นกัน แต่ชอบพิใจของใดก็ดูบาด ไม่ดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เป็นบอสสาวนักเรียนบอกแม่ห้างยังเจ้าเป็นบอสสาวนักเรียนมา ตัวน้อยไอ้ตอนมาจังนักเจ้าแม่ห่างคุณงามมานานและเดินแล้วกันกันเองไม่แก้วไม่กวนก็พ่อปากกับเป็นคน ไทยเดินไปกับพ่อฟังได้น้อง ไอ้วันเสน่ห์แม่ห่างคน ไทยสบายใจได้คิดยังไงได้พูดคุยว้าวที่สวยอ้าวเจ้าที่สวยทั้งสองมันคู่กับผู้นะน้องได้ยังที่เป็นทางแต่ก็ได้ห่างเจอกันน้อง นิยมนิยมที่แสนนิยมแต่ยังรู้ยากหรอกแต่พาไปซื้อขนมในห้างไปสาวสังคมลืมเวลาเสื้อกำลาที่มีรักที่ผ่านมาบอกมีปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกมีบอกมีปัญหา เลย ทำเอ้ยโอมาซาในห้างนักที่อาบที่ดีที่เดินสบประกาศนั่นที่เป็นสิ่งที่ที่ต้องการขอเพลงเจาะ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 ขอเบิ้งแอวผู้สาวบ้านแพงดู เจาะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอเมีย เมียนแล้วจากของเตียนซื้อๆเนาะไม่ได้หายใจไม่ได้ร้องนั่นเนาะ ไป ผัวไม่มาแสดงว่าผัวไม่มี ผู้ใดบ่มีผัวขอเสียงอีกแน่ สมนารวดผู้ให้ไร บอยหยอกบอยหยอก พระอาจารย์อ่ะ หายใจละละบัดนี้ ที่เจาะที่เจาะเจาะเจาะที่เจาะโดนไม่มาดับพุทธตอบสั่งมันบ่พังสั่งมันบ่ห่างกันจังตะกอได้ของเดียวคงชีวิตต้องไปหากันแล้ว งานไปเขาตั้งคงเป็นเวลาเสื่อนตาที่มีรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เอาเลยโทรมาสาวแม่ห้างทางที่ดาวที่ดีที่ดีเดือดส่งประกันนั่นคือสิ่งที่ที่ต้องการต้องการติ๊กต๊อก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  โดนเหตุมาในคนละก็ตามสั่งมันบอกกันสั่งมันบอกกันแต่กันมันพอที่เราเปรียบพวกชีวิต ต้องแม่ห้างนั้นแล้ว ส่วนส่วนให้จังบาทนะครับ
ยอดเลยครับ
อ่า
สุดยอด
เอาจังสีเด้อผู้ใดอยากถ่ายรูปน้ำข่อยจะเอาไปกินเหล้าเตี้ยนอยู่หน้าห้านผลมื้อนี้ บ่มียังไงเด้
ฟังสลัดเจ
จังมาถ่ายน้ำ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับหัวหน้านกพงศกรนะครับเจ้าของวงเสียง
ครับ
เสียงวิหก
วิหก มือนี้มายาม
มาเอาบุญน้ำพ่อโจ
เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลมือนี้พัดไปก็คือเป็นงานบวชนะครับบวชอุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อสงกรานต์
ใช่ แมน ใช่
ที่พ่อใหญ่เฮ้าผู้สั่งสรรค์ผู้สั่งวงนี่ล่ะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อีแม่เคียม
เนี่ย ครับ
แม่เคียมเนี่ยคือแม่เถาใหญ่
เอา
ครับ
เออแล้วก็ป้าเผยอันนี้เป็นแม่ป้านะครับแล้วก็น้าสะอันนี้เป็นน้องไส้ของคุณแม่สุภาพนะครับ
โอ้ โอ้
เมื่อนี้เป็นเหตุบุญใหญ่เพิ่นเนาะนะครับอ่ะเจ้าของเจ้าของกุญแจ
ขอบคุณ
เออ
รถมอเตอร์ไซค์นี่ทางเจ้าหน้าที่ส่งมาให้แล้วกัน
ครับ ยามาฮ่า
บวช เออเป็นยามาฮ่าดีเอาของผู้ใดมารับเอาเด้อแล้วก็ปีน้อยเขาก็ได้ใส่แว่นตาเขาก็เห็นหงเขาหรอก
คอยคือกัน
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบบเก้าสี่สี่สี่
อ่ะ โอ้
ไม่ยังเนี่ย
ขยับรถด้วย
ขยับรถด้วยนะครับเออ
ครับผม อ่า
เอาไปหารถหาล่าของท่านเด้อขยับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกัน
เอาเสียงหัวหน้านกเว้าส่งถ่ายจะหน่อยสักก่อน
อ่า อ่าเดี๋ยวขอเวลาหัวหน้านกไทยลูกแป๊บหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเด้ออันผู้เฒ่าๆสองคนถาเข้าหนึ่ง
อ่า เป้าไหม
ไว้ ว่าผิดบอกไม่ได้เด้วะน่ะ
โอเพียรปะครับ
ว่าผิดบอกไม่ได้
เออ
เอ่อชราภาพสองคนถาแบบหนึ่ง
โอ้ หนัก
โอ้กระบอกหยอกสิสอีพอ
เอาหยอดดีละ
ขอบคุณอะไรนะครับขอบคุณพี่โจยมนินนะครับขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเจียนกพงศกรมาร่วมจอยในค่ำคืนนี้มาเห็นบุญน้ำกันนะครับขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่
ครับ
ให้ความเมตตาครับหมอลำเสียงของนกพงศกรหมอลำพีหมอลำนองครับขอฝากซื้อฝากเสียงกับพี่กับน้องน้ำแน่กันแล้วกันนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ พี่น้องมีงานมีการติดต่อสอบถามใด
คือได้ คือได้ยินว่ามีวงใหม่คือกัน
แมนครับตั้งอีกวงหนึ่ง
เอาประชาสัมพันธ์ได้เลย
ฝากพี่น้อง
หมอลำอลังการโชว์ครับผมเป็นหมอลำอีกวงหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่
เอ อ ครับ
ราคา อ่าเริ่มต้นที่ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับเป็นหมอลำขนาดกลาง
สองแสนสามหมื่นบาท ครับผม
แมน
ครับฝากพี่ฝากน้องนำมีงานมีการ
ครับ
ครับอยากได้มหรสพโภช
ครับพันสาวหน่อยเพชรบ้านแพงสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์บานก็อย่าลืมโทรหาเสียงวีหกด้วยครับขอบคุณอะไร
ครับราคาซอบๆ ขอบคุณครับ
คันทางพุ่นว่างกับส่งไอ้น้ำแน่
ครับ
ครับผมมาปรบมือนะครับให้กับหัวหน้านกพงศกรอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าของวงัเสียงวิหก
คร บ ครับมือนี้มาซอยบุญซอยงาน
นี่ ซอยบุญซอยงาน
ครับ
และ